ครับผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชครับ
ครับ มหาแดงเศรษฐีนาคราชครับ
ครับวันนี้จะพามาเที่ยวจังหวัดสุพรรณเนาะ
ครับอำเภอดอนเจดี
ครับ
ตำบลดอนเจดีเหมือนกัน
อ๋ออยู่ที่ดอนเจดีย์เลยแปลงนี้นะครับ
ครับ ที่ตรงเนี้ยที่พาท่านผู้ชมชมเนี่ยห่างจากดอนเจดีแค่13 กิโล
โอ้
นะครับ แล้วก็ห่างตัวเมืองสุพรรณ26 กิโล
26 กิโล
ห่างจากกรุงเทพ
เดี๋ยวที่ตึกเซ็นทรัลเวสเกตเลย
เอาตรงนั้น
105 กิโลอะ
ประมาณนั้นเอาตีสัก100
นะครับเนาะ
กิโลแล้วกัน เพราะบางทีเราตัดโค้งได้ไง
<laughs> ครับเนื้อที่ทั้งหมด
14 ไร่ 2 งาน เศษ
14 ไร่ 2 งานกว่าๆนะครับ
ครับ
ก็อยู่ทางด้านหลังแล้วนี่เองเนาะ
ครับอยู่ด้านหลังแปลงด้านหลังเนี่ย
เอาหน้ากว้างดิหน้ากว้างเท่าไหร่ลุงมหา
ด้านที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นด้านติดถนนนะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเวลาอยู่ที่แปลงนี้แล้วหันหน้าออกถนนที่เป็นทางสาธารณะเนี่ย
ครับ
เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
มีความยาวไปจากธงนี้นะครับธงทางด้านซ้ายมือผมเนี่ย
เนาะเนี่ยเนาะ
นะครับ แล้วก็ไปสุดที่ธงทางด้านขวามือผมนู่นนะครับมีความยาวประมาณ90กว่าเมตร
90 เมตร
ครับประมาณ90 เมตรนะครับ
ครับ แล้วลึกเข้าไปอ่ะ
แล้วก็ ลึกเข้าไปประมาณ260ท่านผู้ชมลองชมตามกล้องนะนู่นต้นตาลนู่นเลยลิบๆเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมชมก่อน
เดี๋ยวเดินไปดูเนาะ ที่นี่ก็ ผมแถมบ้านให้หนึ่งหลังเนาะ
ครับ
บ้านหนึ่งหลังก็สระหนึ่งลูก
มีสระน้ำแถมไปเถอะ
แถมเลยป่ะ
<laughs> มีสระน้ำหนึ่งลูกบ้านหนึ่งหลังนะครับกับที่นากว้างเลยนะครับเนื้อที่14 ไร่ 2 งาน
ครับ
55ประมาณเนี้ยนะ
ประมาณนี้
14 ไร่ 2 งานเศษๆเนี่ย แล้วก็เนื้อที่เศษตารางวาก็นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไอ้ที่ละไว้ก่อนเพราะบางทีอาจจะบวกผิดไง
ครับ
เดี๋ยวจะ
ยังไงก็ถ้ามีการจับจอง การซื้อการขายกันเราก็ต้อง
ครับแล้วก็มารังวัดใหม่แต่ว่าถ้าจะเอาความแน่นอนอะไรเดี๋ยวดูทั้งราคาทั้งเนื้อที่ดูที่หน้าเพจอีกทีนะครับ
รังวัด ใช่ มันมีข้อดีและก็ข้อเสียเนาะ
ครับข้อดีคือทั้งไฟฟ้าและประปาเนี่ย ถึงที่แล้ว
ถึงที่
ท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะเสาไฟฟ้าเลาะหน้าที่ไปเลยนะครับ
ครับ
ถนนที่ผมยืนถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะแต่ถนนสาธารณะเส้นเนี้ย
ครับ
มันจะเลี้ยวไปทางขวามือผมนะ
อ๋ออันนี้อ่ะแล้วซ้ายมือเราอ่ะ
อันนี้เป็นส่วนบุคคลแล้วซึ่งเจ้าของที่เขาทำไว้ใช้ของเขาเอง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใช้ร่วมกับ บ้านเรือนที่อยู่ตรงเนี้ย
เขาเรียกว่าพี่น้องกัน
ครับเป็นที่เก่าแต่ว่าไม่มีปัญหาสำหรับการที่จะซื้อขายนะเรา ท่านผู้ใดจับจองก็มาตกลงเรื่องถนนนี้อีกทีว่าเราจะแบ่งให้เขาใช้ไหมนะครับถ้าไม่แบ่งแล้วก็เขาก็จะทำในทางเข้าของเขาอีกทางหนึ่งเพราะว่าเส้นนี้มันเป็น
ใช่
ทางส่วนบุคคลของเจ้าของที่แปลงที่ผมพาท่านผู้ชมชมเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เนื้อที่แปลงเนี้ยด้านยาวด้านขวามือผมเนี่ยด้านขวามือผมเนี่ยมันจะมีความโค้งนิดหน่อยนะ
ขวามือเราเนี่ย ครับ
แต่ถ้าวัดเป็นความยาวแล้วจะมากกว่า260 เมตร ด้านทาง ตะวันออกเฉียงใต้นู่นนะด้านยืนลึกไป260
ซ้ายมือ
เมตรอันนั้นตรงเลยนะท่านผู้ชมมีหลักประคองเขตให้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับ
ใช่
ข้อดีของที่ดินแปลงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือดินเขาเป็น ดินดำเลยนะสำหรับทำนา
ดินดำ เก็บน้ำอยู่
เก็บน้ำได้นะครับ
ครับ
ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะทำนาอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดทางด้านในด้วยเนาะ
ครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเรื่อยๆไปเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับเพราะว่าแค่นี้คงจะไม่เพียงพอที่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจอะไรนะครับ
ไปชมพร้อมๆกันไป ครับ ครับผมไปเลยครับ ครับ
เอาเดี๋ยวไปชมด้านในกันท่านผู้ชม
ครับ
เชิญท่านผู้ชมเข้ามาชมพื้นที่ตรงนี้ด้วยกันกับผมกับทิศอึ่งนะ
อ่า
เนื้อที่12 ไร่ 2 งานกับเศษนิดหน่อยนะครับ
ครับ14 ไร่ 2 งานกว่า
กว่าๆครับ
เดินทางสะดวกสบายเนาะ
ครับ
ลงจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณสัก ประมาณ
ไม่ไกลนะ
เนี่ยเข้าซอยมาเนาะ
คราวนี้กำลังนึกคำนวณเพราะว่ามันโค้งหน่อยมันโค้งมันคดหน่อยนะครับ
ผ่านถนนซอยเข้ามา ผมเอาเลยเอาประมาณ800 เมตร
ครับคงประมาณนั้นแหละเพราะว่า
ครับ
ไอ้มันเราขับเร็วไม่ได้มันก็เลยแลดูเหมือนไกลไงเพราะว่ามันเป็นถนนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะ
อยู่ตรงกำแพงสีฟ้าหน่อยไหม
ครับนั่นแหละ
ถนนลาดยางนะ
ถนนลาดยางสายหลักเขาอยู่ตรงนั้นเลยนะครับสายหลักที่เข้ามาที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยทางเข้าจะเป็นหินคลุกเนี่ยลักษณะเนี้ยท่านผู้ชมชมดู
อ๋อ ประมาณ800 เมตร
เนี่ยมันจะเข้ามาประมาณ800 เมตร มันจะเสียอย่างเดียวสำหรับถนนเส้นนี้คือมันแคบ
มันแค่
แล้วมันค่อนข้างคดหน่อยแต่ว่ามันก็มี2โค้งเท่านั้นแหละ นี่ถ้าท่านผู้ชมรับตรงนี้ได้เนี่ยเราก็มาจับจองแล้วมาพัฒนาใหม่นะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นถนนที่เขา เมื่อก่อนมันไม่มีแต่ว่าเจ้าของที่แถวนี้เขาเริ่มทำกันไง
อืม
ทำแล้วก็ยกให้เป็นสาธารณะเลยเพื่อว่า ทางเขตทางอบตเขาจะได้มาทำนุบำรุงให้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นแนวให้สายไฟเข้ามาได้เสาไฟเข้ามาได้ไง
ขยายเขตในตัวเลย
ขยายเขตในตัวเพื่อเอาถนนเข้ามา ไฟฟ้าจะได้มาขยายเขตได้ไงเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเสาไฟฟ้าเป็นแถวเลยนะ
อ่า
ตรงนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาถึงหลักด้านตะวันออกเฉียงเหนือและด้านที่ติดถนนนะ
ครับ
ติดถนนด้านนี้นะครับซึ่งมีความยาวประมาณ90
นี่
เมตรนะครับ
90 เมตร
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลึกเข้าไป260 เมตรนะ
โดยประมาณนะ
โดยประมาณตรงไว้นู่นเลยถึงต้นตาลนู่นเลยนะ
เดี๋ยวไปถึงนู่นแหละ
ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับแปลงนี้ท่านดูแปลงข้างๆเนี่ยเขาทำนากันแล้ว
ใช่
แล้วก็น้ำเต็มเลยเห็นไหมฮะ แต่ว่าแปลงนี้เขาไม่ได้ทำนาเขาก็เลยไม่สูบน้ำเข้านะครับ
กลัวมันจะภัยแล้งจะเกิดอีกเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำนาลุงมาหาแล้วทำสวนเกษตรได้ไหม
ที่ดิน ทำสวนเกษตรได้
เนี่ยแบบพื้นที่ตรงข้ามเราเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
เขาปลูกอะไรนะ
ปลูกเป็นกล้วยเป็นในต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรอ่ะ
ต้นพะยุง
คือมันเป็นสวนเศรษฐกิจได้ไงเป็นไม้เศรษฐกิจเป็น
ส้มโอ
ผลไม้ก็มีกล้วยมีส้มโอนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไม้ยืนต้นนี่เขาปลูกพยุงเลยนะ
ครับแล้วก็มีมะม่วงด้วย
อันนี้เขาหวังผลในระยะยาวซึ่งถ้า ข้ามฝั่งมาทำแปลงนี้แปลงที่พาท่านผู้ชมชมเนี่ยท่านผู้ชมจะทำได้เยอะเลยนะท่านผู้ชมก็ทำแบบเขานี่แหละ นะครับ
แต่ปลูกแบบหลายๆอย่างเนาะ
ปลูกไว้หลายอย่างมีผลไม้หลายอย่างแล้วเราปลูกไม้เศรษฐกิจไปด้วยไง
ที่อื่นทำไมต้องกระซิบเว้ยกลัวกลัว <laughs> ใครลอกเลียนแบบไง
<laughs> ระหว่างที่เรารอไม้เศรษฐกิจมันโตเนี่ยมันโตออก มีผลผลิตมีรายได้เนี่ยเราก็ เอาผลไม้ผสมผสานซึ่งเราปลูกไว้เนี่ย เก็บขายเก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ
แจกเพื่อน เนาะ
เหมือนกับเราใช้ชีวิตปกติแล้วแต่ เราอาศัยช่วงนี้แหละคือเก็บผลไม้รากไม้ขายเพื่อรอไม้เศรษฐกิจของเราซึ่งเราปลูกเนี่ยมันได้อายุที่จะทำรายได้ให้เราได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับแวดล้อมเลยเนี่ยเขาทำนาทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับยังมีความเป็น ธรรมชาติอยู่มากนะครับ ต้นสังเกตจากต้นไม้เนี่ยยังมีนกกระจาบมาทำรังเลยนะ
อ๋ออันนี้มันโอ้ฝนมันตกไงปลิวลงมาแล้ว
อันนี้มันหล่น
เราไม่ได้ไปทำร้ายมันเนาะ
ไม่ได้ทำอ่ะ
โหดู
อันนี้มันหล่นมานะเนี่ยคือรังนกกระจาบ มันอยู่ยังไงวะ อ๋อมันห้อยอย่างนี้ท่านผู้ชม เนี่ยเวลามันอยู่บนรังมันห้อยอย่างนี้เนี่ยแล้วมันก็เข้าทางเนี้ย
เข้าไปนอน
เข้าไป
อันนี้เขาเรียกรังตัวเมีย
ไม่รู้สิ
มันจะเมียตัวเมียมันจะออกไข่เนี่ยกระพุ้งมันอะไรกันนะ
อ๋อ
เนี่ยกระพุ้งมัน
ก็ทำกระพุ้งไว้วางไข่นะ
ใช่ถ้าตัวผู้มันจะเป็นคาน
อ๋อ
มันจะเป็นข้อมากันน้ำฝนแล้วก็เป็นคาน
อ๋อเป็นคอนเกาะนะ
อ่า ใช่ใช่
อันนี้มันลวกมาเองเนี่ยท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเห็นว่าที่ดินแปลงนี้ยังใกล้ธรรมชาตินะเนี่ยนกกระจาบทำรังบนต้นสะเดาต้นนี้
อ่า
เต็มเลย เสียงจอกแจ๊กจอกแจ๊กมันเลย
ใช่
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับดูเนื้อดินก่อนเนื้อดินเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าเขาทำนานะครับเนี่ยยังไม่ได้มาไถมาอะไรนะอันนี้เป็นดินสีดินเดิมเลยนะ พอขุดแล้วมันจะมีความเข้มความดำของพื้นดินเลยไม่มีทรายเลยนะเป็นดินเลย
ที่มีเขียวๆคือเมล็ดวัชพืชบ้างเมล็ดข้าวเก่าๆเนาะที่มันร่วงเนาะ
ครับครับอันนี้มันเริ่มพอได้ฝนสักหน่อยมันขึ้นแล้ว
อ่า
ก็แสดงถึงว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะว่าเป็นผืนเล็กก็ไม่เล็กท่านผู้ชมจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่มันอยู่ระดับกลางๆ
กลาง
14 ไร่กว่านะครับ แต่เขาทำนาหมดเลยเขาแบ่งเป็นกระทงกระทงนะ 3-4 กระทงเขาทำนาหมดเลยนะครับ แล้วก็
ราคาล่ะราคาตามหน้าเพจเนาะ
ราคาดูตามหน้าเพจก็แล้วกันนะ
บางทีเราพูดราคาจะ <laughs> ตัวเลขอาจจะผิด
ครับ
ให้ขึ้นเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเลยเนาะ
ครับ
เออ
เพราะว่าไอเรา พาชมหลายแปลงไง
เดี๋ยวเอาแปลงอื่นมา
ขนาดไอความไอจำนวนเนื้อที่บางทียังจำสับกันก็มีนะครับเพราะนั้นเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวดูทางหน้าเพจเลยเพราะทางหน้าเพจมันเป็นตัวหนังสือไง
ขาก็บิด อ่า
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าผมพูดเดี๋ยวบางทีมันไปสับกันอะไรกัน
อ่า
ก็ต้องละไว้ก่อนแต่ว่า
สลับตำแหน่งกันเป็นเรื่องจ้ะ
ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับนอกจากมีผืนนาแล้วเนี่ยเจ้าของเดิมก็มีบ้านอยู่หลังด้วยนะท่านผู้ชมเห็นไหม มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง
ก็ไม่ใหญ่ไม่โตแล้ว
ไม่ใหญ่ไม่โตแล้วก็ไม่สวยไม่งามหรอก
อ่า
ก็ อย่าไปคิด เป็นมูลค่าอะไรมันเลยนะครับ ก็ถ้าผู้ชมมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าคิดจะอยู่ตรงนี้ตรงที่เดิมเขาเนี่ยก็ต้องมารีโนเวทใหม่เยอะเลย
ครับ
แต่ข้อดีคือหลังบ้านมันมีสระน้ำอยู่ลูกนึง แต่ลูกไม่ใหญ่หรอกนะครับมันไม่เหมาะสมกับเนื้อที่จำนวนนี้ไง ที่ระดับ14ไร่กว่าเนี่ยมันจะต้องสระน้ำใหญ่กว่านี้จะได้เก็บน้ำได้เยอะนะครับ
น้ำสักสระสักประมาณ1 ไร่นะพอไหม
ครับ
เหลือแก่เนาะ
ก็พอเลยเพราะว่าที่แปลงเนี้ยนะครับด้านหน้าที่เนี่ย ด้านท้ายนะมันติดลำรางสาธารณะลำรางใหญ่เลย
ใช่ใช่
นะครับ นี่ท่านผู้ชมดูข้างเคียงน้ำมันสมบูรณ์เห็นไหม นะครับอันนี้ข้างเคียงนะเขาทำนาแล้ว ทำนาข้าวกำลังเสมอแพบเลยนะครับใกล้จะออกรวงแล้ว
ใช่
นะครับแล้วในร่องน้ำเนี่ยเขามีดอกบัวมีอะไรอันนี้บัวธรรมชาตินะ
อ่า
เนี่ยมีปลาด้วยบัวธรรมชาติท้องไร่ท้องนาจะมีอย่างเงี้ยฮะมีสระน้ำมีบัวมีปลา
บรรยากาศได้เลย
อันนี้เป็นท้องทุ่งนาเมืองสุพรรณนะครับ
อ่า
ของแท้เลยนะครับของจริงๆเลยที่ดินแปลงเนี้ยมันก็อยู่ติดกันนี่เลยติดกับแปลงที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย ก็เลยเรียนท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ที่ เป็นท้องไร่ท้องนานั่นแหละเพราะว่าไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะทำนาหมดเลย อันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเนี่ยเผื่อท่านผู้ชมท่านใดมาจับจองนะครับ ก็จะได้ลองคิดดูว่าเราจะทำอะไรดีกับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมคงไม่ทำนาหรอก
ใช่
นะครับวันนี้ว่าเขาซอยเขาแบ่งกระทงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วมันดีอย่างคือมันสูงกว่าข้างเคียงนะ
ใช่
นี่ดู
ซึ่งตรงนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ระหว่างผมกับทิดอึ่งนะว่าทำไมแปลงนี้แปลงที่เราพาท่านผู้ชมชมทำไมถึงสูงกว่าแปลงข้างๆนะครับท่านผู้ชมลองชมดูเลย
อ่า สูงกว่าเป็นเมตรเลยมั้งผมว่านะ
สูงกว่าเป็นเม็ดเลย
อ่า
เนี่ยพื้นที่ข้างๆเนี่ยเขาก็ทำนานะ
แต่ต่ำกว่า
ขนาดเขาต่ำกว่าเราเขาไม่กลัวน้ำท่วมเลยนะครับเพราะว่าแถวนี้น้ำมันไม่ท่วมนะ
อ่า
แล้วของเราเนี่ยสูงกว่านะครับ ซึ่งมันก็เหมาะแล้วที่เราจะทำสวนนะ
อ่า
เพราะว่าที่มันมองดูสูงนะครับ ที่ของเราเนี่ยตั้งแต่ท้ายที่เนี่ยไปยันที่ติดลำรางด้านหน้านะครับมันยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนากระทงนั้นสิมันกลับสูงกว่ากระทงนี้อีกนะ
ใช่
ทั้งที่กระทงเนี่ยเราสูงกว่าข้างเคียงแล้ว
ครับ
ที่ของเราเองที่พาท่านผู้ชมชมเนี่ยไอ้กระทงนู้นยังสูงกว่าเราอีก
อ่า
จะว่าเขาปาดหน้าดินไปก็ไม่ใช่เพราะปาดหน้าดินไปเขาจะเอาไปไหนอะนะครับนั่นมันก็คันนาปกติคือ
อ่า
ไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรก็แสดงเป็นที่ปกติแล้วมันเป็นเนินสูงกว่ากันได้ยังไง
อืม
นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมจะต้องมา มาดูด้วยตาตัวเองแล้วมั้งแล้วก็ช่วยกันหาข้อสรุปซิว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรท่านผู้ชมมันเป็นผืนนาหมดเลยนะมันเตียนหมดเลย
ว่ามันดีอ่ะผมว่านะ
ครับ
เหมาะแก่การทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปลูก ผลไม้ เกษตรผสมผสานเนาะ
ครับเกษตรผสมผสานแล้วก็ ที่แนะนำก็คือคันรอบๆของเราเนี่ยปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจแบบแปลงข้างเคียงที่ผมให้ดูเมื่อกี้เขาปลูกเป็นไม้พยุงไม้อะไรพวกนี้เราก็ปลูกได้พวกไม้แตงไม้
อ่า
ประดู่ต้นประดู่อะไรพวกนี้นะครับปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจไว้
ครับ
เดี๋ยวที่พาท่านผู้ชมชมเนี่ยคือต้องการจะให้ท่านผู้ชมเห็น ด้านลึก260 เมตรนะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับด้านเนี้ย เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นตลอดพื้นที่เลยว่าเขาไม่มีอะไรเลยนะนอกมันเป็นผืนนาอย่างเดียวเลยอ่ะ ให้ท่านผู้ชมจะได้ คิดด้วยว่ามันน่าสนใจไหมที่มันกว้างมันเตียนเลยนะ เรียบไปเลยนี่เราจะมาทำสวนทำไม้เศรษฐกิจ เราจะขุดสระหรือจะทำบ่อเลี้ยงปลา
ได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันใกล้ลำรางใหญ่ลำรางสาธารณะนะครับลำรางใหญ่ติดปลายที่เราทางด้านนู้นทางด้านต้นตาลด้านนู้นนะ
ใช่มีลำรางด้วย
เขามีลำรางใหญ่มาเขาเพิ่งจะลอกใหม่ๆ น้ำมีนะครับแล้วก็มีท่อระบายเข้ามาในผืนนานี้เลย นะครับ นี่ถ้าเราทำสระน้ำทำอะไรซะ โอกาสหน้าต่อๆไปถ้าเกิดมันแล้งอีกเนี่ยเราก็ไม่ก็ต้องกังวลแล้วเพราะว่าเรามีสระน้ำใหญ่ๆ แล้วก็ <coughs> สระน้ำของเราเนี่ยสามารถจะเก็บน้ำได้นะเพราะว่าท่านผู้ชมสังเกตดูดินดิ มันไม่ใช่ดินทรายมันเป็นดินร่วนปนดินเหนียว เพราะนั้นยิ่งขุดลึกมันยิ่งเป็นดินเหนียวมันจะเก็บกักน้ำได้เลยนะครับ
สบายสบายว่างั้นเถอะ
ครับ ตอนนี้ผิวดินเวลาโดนฝนสักหน่อยเนี่ยจากที่แล้งมานานนะครับ
ชุ่มเลย
ระแหงแตกลึกเป็นศอกเนี่ยพอมีฝนมาหน่อยเนี่ยหน้าดินมันจะยวบยวบได้แล้วแล้วเม็ดข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วตกหล่นมันก็ขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสรุปว่ามันเป็นดินที่ เป็นพื้นนาที่ มีดินสมบูรณ์อีกแปลงหนึ่ง ของอำเภอดอนเจดีเลยนะครับ ที่เราจะสุดประมาณนี้ท่านผู้ชม
คือคนสมัยก่อนก็จะเน้นเนี่ยต้นตาลเนี่ยที่ฉันนะ
จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะลึก จะ ยาวขึ้นไปถึงคันยืนด้านหน้าที่ด้านริมที่ที่ติด
ไม่อันนั้นตรงนี้น่าจะไม่ถึง90
ไม่ถึงครับเพราะว่า
เพราะว่ามันจะโค้งหน่อยๆทางริมนู้นเนาะ
ไอ้แนวลึกด้านนู้น มันบีบเข้ามาท่านผู้ชมมันบีบเข้ามามันทำให้เนื้อที่ตรงนี้หักไปนิดนึงนะครับ
ครับ อ่า
แต่รวมเนื้อที่แล้วก็ยัง14 ไร่ 2 งานอยู่นะท่านผู้ชม
อ่า
หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยนะครับ ถ้าฟังคำพูดผมแล้วจะงงว่าเอ๊ะตรงไหนมันกว้างตรงไหนมันบีบอะไรยังไง
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
คือถ้าท่านผู้ชมจับจองนะครับเราก็ทำการรังวัดสอบเขตให้ท่านผู้ชมใหม่เลยนะครับ จะได้เห็นว่าเนื้อที่14 ไร่ 2 งานเศษเนี่ย อาณาเขตมันอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ เพราะอันนี้ที่ผมเอามา เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ย มันคือจำนวนเนื้อที่ที่ระบุไว้ในโฉนดนะ
โฉนดเป็นโฉนด2ใบนะลุงมหา
ใช่ครับเป็นโฉนด2ใบ
อ่า
ก็ไม่มีปัญหานะเจ้าของเดียวกันนะท่านผู้ชม
ใช่
เราไม่ได้ไปเอาของใครเข้ามารวมเป็นของเจ้าของเดียวกันแหละนะครับ
อ่า
ไอ้หลักๆที่ปักนี่คือหลักที่เขาเอาไว้วัดเวลาจะดำนาไถนาอะไรเนี่ย
อ่า
ว่าเองไถเท่านี้ดำเท่านี้อะไรเงี้ยเขาก็ปักหลักไว้เท่าวัดไว้เท่าๆกันจะได้ไม่เอาเปรียบกัน เนี่ยคันปลายของเราเนี่ยเป็นต้นตาลหมดเลยนะ
อ่า
เป็นต้นตาลเลย
ห้าต้นนะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยอย่างเนี้ย ห้าต้นได้
อันนี้เป็นตาลมีลูกมีเต้าเนี่ยเขาเรียกตาลตัวเมียมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เนี่ยลูกมันออกเยอะเลย
อ่า
แล้วก็แตกออกแตกหน่อใหม่อีกแล้ว
ครับ
นี่ถ้าไม่เก็บออกมันจะเป็นต้นตาลใหญ่ในอนาคตเหมือนกันนะ
ใช่
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคันริมอีกริมหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเดินคันอยู่คันปลายที่นะจากถนนที่เริ่มต้นเมื่อกี้อันนี้คือคันปลายนะ ประมาณสัก 60-70 เมตรนะครับเพราะว่ามันบีบเข้ามา ด้านนู้นนะ90ที่ผมเรียนท่านผู้ชมตอนแรกอ่ะ
นี่ไงเนี่ยมาโค้งนี่ลุงมหาเนี่ย
นี่มันโค้งมาตรงนี้ไง
เออ
มันก็บีบไปหน่อยก็เหลือประมาณสัก80 เมตร
ได้ได้
นะครับ ด้านท้ายนี่นะแต่ว่ามันจะชดเชยด้วย คันริมเนี้ย มันมากกว่า260 เมตรท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีความโค้งไง
อ่า
แล้วก็นี่อันนี้คือหลักเขตปลายที่เลยนะครับปลายที่นะครับ
อ่า เนาะ
เนี่ยถึงผมเรียนท่านผู้ชมแล้วว่ามันมีลำรางใหญ่อยู่ปลายที่เลยนะ
นี่ลอกแล้วตรงนี้ลอกแล้ว
เขาลอกแล้วลอกแล้วกว้างนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะลอกต่อไปนะครับ
ครับ
เนี่ยเขาฝังท่อน้ำไว้เข้านาผืนที่ผมพาท่านผู้ชมชมนี่แหละ
อ่า
ก็ฝังท่อน้ำไปแล้ว
ครับผม
เนี่ย
ไปดูดิท่อน้ำ ฝังไว้กี่ท่อน เป็นท่อ PVC นะ
เป็นท่อ PVC
อ๋อ
มันทนท่อ PVC อ่ะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นท่อไอ้ท่อซีเมนต์เนี่ยเวลาเราเอารถไถขึ้นมาเดินเพื่อจะมาไถหรือมากลับมันแตก
แตก อืม
นี่เขาใช้ท่อ PVC นะครับก็อันนี้ก็ฝังประมาณท่อนเดียวนะครับ
อ๋อ
นี่ถ้าท่านผู้ชมจะทำคันนี้ให้มันใหญ่ให้รถเราวิ่งเข้ามาดูได้ตั้งแต่ข้างที่มาเลยเลาะข้างหน้ามาเลยนะครับ
นี่รอยน้ำเข้าน้ำออกนี่เนาะ นี่ อ่า
ท่านผู้ชมก็จะทำคันให้มันใหญ่หน่อยก็ฝังท่อต่อไปอีกท่อนนึง
ท่อนหนึ่งก็4 เมตรนะท่อ PVC เนาะได้ปะ
ให้ปลายท่อได้
อืม
ให้ปลายท่อไปโผล่นู่นเลยทีนี้ก็เป็นคันใหญ่แล้ว
อืม ครับ
ตรงนี้ก็ทำคันไว้เขาขุดไว้คอดไปหน่อยเพราะว่าเขาต้องการจะฝังแค่ท่อนเดียวไงประหยัดเงิน <laughs> สำหรับ คันรอบๆเนี่ยท่านผู้ชมเขาปลูกต้นไม้ได้นะ
อ๋อ
จะปลูกกล้วยปลูกผลไม้ปลูกได้หมดเลยแต่ว่าแปลงนี้เขามี ไม้ผลเนี่ยน้อย นะครับ
ใช่
มีไม้ผลน้อยเพราะว่าเขาต้องการทำนาอย่างเดียวเลย
เน้นเป็นนา
เน้นเป็นพื้นนาเพราะว่า เนี่ยท่านผู้ชมดูนาใกล้ๆข้างๆเคียงก็ไม่มีต้นอะไรนะแถวนี้ทำนาเต็มหมดเลย
ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนะ
เป็นส่วนมากจะเป็นกล้วยซึ่งเป็นไม้ที่ปลูกง่ายๆไง
ปลูกง่ายแล้วก็
ให้ผลผลิตเร็ว นะครับ ไอ้ไม้ที่เป็นผลไม้หลักเช่นมะม่วงหรือชมพู่ฝรั่งอะไรนี้ไม่มี เขาจะปลูกกล้วยอย่างเดียวนะครับ
กล้วยนี่ปลูกง่ายตายยากนะ
ครับ มันไม่ตายเราเห็นท่าไม่ดีก็ตัดครึ่งซะเดี๋ยวมันก็โผล่ยอดมาใหม่แล้ว
เออ
แต่ถ้ามันออกลูกแล้วเนี่ยตัดมันไม่ขึ้นแล้วนะ
อ๋อใช่ใช่
มันจะออกลูกหนเดียวแล้วมันก็ตายแล้ว
มันจะแทงหน่อขึ้นมาต่างหาก
แต่มันจะมีหน่อมาแทนนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมมาอยู่ที่คันกลางเลยเขาจะเรียกว่าคันหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
แต่เขาซอยกระทงไว้ไงท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมลองมองตากว้างมานะเมื่อกี้ผมเดินคันนู้นนะ
อ่า
คันต้นนู้นคันนู้นยืนมา260แล้วนี่ผมจะเดินคันกลางเพื่อจะพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆบ้าน
อ่า
ใกล้ๆบ้านเขาจะมีสระน้ำหนึ่งลูกท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมบางท่านจะถามอ้าวทำไมไม่เดินคันที่มันเรียบลำรางล่ะ
มันมีหมา
<laughs> มันเดินไปไม่ได้ท่านผู้ชมมันมีบ้านอยู่ 3-4 หลังซึ่งเป็นญาติๆกันนั่นแหละเขาเลี้ยงหมา
มันออกมาขับอยู่
รถผมยังต้องจอดกันไกลนู่นเลย กลัวมันกัดเอา แล้วเรามาจากที่อื่นเรามา พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินเนี่ยเราจะไปตีหมาเขาได้ยังไงอะ <laughs> เราก็ต้องอยากเห่าก็เห่าไป
แล้วลุงกับป้าแกก็ไม่แข็งแรงก็จับไม่อยู่แน่
จับไม่อยู่หรอก เนี่ยมันไม่รู้จะคุยอะไรท่านผู้ชมก็มันเป็นที่เปล่าซึ่งเขาทำนาทั้งหมดนะท่านผู้ชม นี่ถ้าท่านผู้ชมมาจับจองเนี่ยท่านผู้ชมต้องคิดวางแผนมาก่อนนะครับว่าท่านผู้ชมจะทำอะไรนะครับเพราะเนื้อที่14ไร่2งานกว่านะ มันทำได้เยอะแยะเลยถ้าท่านผู้ชมไม่คิดเผื่อคิดเตรียมไว้เนี่ย พอมาจับจองเขาจริงๆไม่รู้จะทำอะไรอีกนะครับ
ใช่งงเลย
งงไม่รู้จะทำอะไรเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลอง คิดแล้วเขียนไว้ในกระดาษซิว่า14ไร่กว่าเราจะทำอะไร เราจะแบ่งล็อกทำอะไรบ้างนะครับ
เป็นความคิดผมนะ
ครับ
หนึ่งขุดสระเพิ่ม เพื่อเป็นธนาคารน้ำเนาะ
สระเนี่ยก็เน้นว่าต้องขุดละเพราะว่าที่มันใหญ่แล้วสระที่มีอยู่เดิมเนี่ยสระลูกนิดเดียว ซึ่งถึงเวลาแล้งเหมือนปีนี้มันไม่พอใช้แน่ๆเลยนะครับ
แล้วก็ขุดเป็นร่องสวน
ครับ
ปลูกผลไม้หลากหลายชนิด หรือจะแบ่งไว้ทำนาสัก5
เอา
ไร่ได้ไหมลุงมหา
ได้แต่ใครจะทำล่ะท่านผู้ชมที่มาจับจองที่นั่งดู YouTube เราอยู่เนี่ยผมว่าทำนาไม่เป็นหรอก
ขนาดเรายังไม่ค่อยเป็นเลยนะ
ผมนี่โตมากับท้องนาผมยังทำนาไม่เป็นเลย ไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงก่อน
โอ้มันมีหลายขั้นตอนนะ
หลายขั้นตอน คนทำนาเนี่ยเขาต้องทำนามาจากบรรพบุรุษเขาเลยแล้วมันซึมซับไง คือโตมาก็เห็นท้องไร่ท้องนาแล้ว
แล้วก็ใจเย็นนะพวกนี้นะไม่ใช่ว่าเอ้ย
แล้ว
ไก่ออกรวงแล้วก็ทุงปุ๋ยเข้าไป
ไม่เขาจะรู้เวลาของเขา
ตายครับปรากฏว่าตาย
ใส่ปุ๋ยมากๆไม่ใช่มันโตเร็วนะมันเหลืองเลยนะ <laughs> มันเหลืองตาย
อ่า
ครับ
บางคนกลัวไงเฮ้ยปอยนั่นเดี๋ยวใส่ปุ๋ยหน่อยสิ
กะจะให้รวงมันเม็ดมันเต็งใช่ไหม เวลาตวงใส่ เครื่องชั่งตวงวัดมันจะได้มีน้ำหนัก
ที่ไหนได้ตายครับ
ที่ไหนได้มันตายไม่ทันได้เก็บเกี่ยวหรอกเขาต้องใส่ตามอัตราส่วนตามความเหมาะสม
ของมันนะ
ที่เขากำหนดมาให้ พวกนี้เขาจะกำหนดมาให้แล้วว่าข้าวอายุขนาดนี้จะต้องใช้ปุ๋ยอะไรใช้ ปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนี่ยแหละคือมันต้องใช้ความรู้ที่สะสมมา ตั้งแต่ก่อนเลยแต่อย่างเราเนี่ยอยู่ๆเห็นก็ทำนาเขียวออกรวงเหลืองสวยเลยเราคิดจะทำมั่ง บางทีมันไม่ได้ผลหรอกครับท่านผู้ชม ถ้าจะให้ได้ผลเราต้องจ้างคนพื้นที่เขามาทำให้นะครับ เนี่ยคุยไปคุยมาก็พาท่านผู้ชมมาถึงหลังบ้านแล้วนะครับ หลังบ้านซึ่งอยู่ในที่แปลงนี้เลยนะ
ครับ
หลังบ้านเขาก็จะปลูกอะไรล่ะมีมะนาวหรือมะกรูดนะ
อันนี้มะกรูด
มะกรูดแล้วก็กระท้อนนะครับก็มีสองต้นแค่นี้แล้วก็มะพร้าว
ถอน มะพร้าว
ก็สองต้นนะ
เออ
มะพร้าวก็สองต้นนะครับแล้วก็เนี่ยนี่ก็เป็นกล้วยเป็นตะไคร้แล้วก็สระน้ำเล็กๆเนี่ยสระน้ำท่านผู้ชมเห็นไหมเนื้อที่14ไร่นะครับ
อ่า มันไม่พอ
14ไร่2งานเนี่ยบ่อแค่นี้มันไม่พอท่านผู้ชม
อืม
มันไม่สามารถจะ ประทังความแล้งอะไรได้เลย
ใช่
เพราะนั้นถ้าท่านผู้ชมมาจับจองที่แปลงนี้ท่านผู้ชมขุดสักไร่2ไร่เลยบ่อน้ำเนี่ยคือมันไม่ได้เสียเปล่านะ ดินที่เราขุดบ่อเรายังไปพูนโคกเพื่อปลูกบ้านปลูกอะไรใหญ่โตได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ในบ่อเมื่อมันลึกแล้วกว้างแล้วนะครับมีน้ำใส่เต็มเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลี้ยงปลาได้อีกมันไม่เสียเปล่านะครับที่ผมชวนท่านผู้ชมขุดสระเนี่ย คือขุดเพื่อ ป้องกันความแล้งไง
ใช่
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันมี วิกฤตแบบปีนี้อีกอะ
อืม
ปีนี้เป็นปีที่รัฐบาลเขาประกาศแล้วนะครับว่ามันเป็นปีที่แล้งที่สุดในรอบ 20-30 ปีเลยของประเทศไทยนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดมันแล้งซ้ำขึ้นมาเราจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมมาจับจองที่ดินแปลงนี้นะท่านผู้ชมก็ขุดสระอย่างที่ผมบอกสัก2ไร่3ไร่
อืม
นะครับมันไม่เสียเปล่าดินเราไปทำโคกปลูกบ้านสวยๆได้นะครับ เลี้ยงปลาได้นะครับ ท่านจะ เอาไว้เพื่อสวยงามก็ได้นะครับ
อืมติดคันล้อมให้รอบเลยเนาะ
ขุดขันล้อมปลูกต้นไม้ไว้ให้รอบสระเลยนะครับ
อ่า
ทีนี้สระน้ำของท่านก็จะมีความร่มรื่นร่มเย็นสวยงามทำศาลาไว้ริมสระสักอันท่านผู้ชมก็เพลินแล้วนะครับ
อ่า
เนี่ยท่านผู้ชมดูด้านข้างบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้ให้ความ สนใจมากนักเพราะว่าบ้านเขาทำมานานและมันเก่า
อืม
ต้องรีโนเวทใหม่แล้ว แล้วก็มีต้นไม้ต้นอะไรไม่รู้มันตายอยู่ข้างบ้านต้องเอาออกท่านผู้ชม
เอาออก
โบราณเขาถือ เขาต้นไม้ที่มันตายมันอะไรนี่เขาให้เอาออกเลยนะครับ นี่ถ้าท่านผู้ชมมาจับจองก็ท่านผู้ชมก็ทำตามที่ผมบอกนี่แหละ นะครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็เนาะ รอบแล้ว
รอบแล้วเดี๋ยวก็จะเลิกแล้วท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมพื้นนาจริงๆแล้วเดี๋ยวจะแผนให้ท่านผู้ชมดูกว้างๆเลยนะ เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เห็นถนนนะถนนที่ผมเปิดตัวตอนแรกเปิดคลิปหัวคลิปเลยนะครับเป็นด้านตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีความยาว จากธงแดง ซ้ายมือผมไปถึง ขวามือผมตรงเสาไฟฟ้านั่นนะ
อ่า
ครับประมาณความยาวประมาณ90 เมตรนะครับแล้วลึกไปจากธงนั้นนะครับลึกไป ปลายที่นู่นประมาณ260 เมตร
ครับ
สิ้นสุดตรงต้นตาลท่านผู้ชม
อ่า
สิ้นสุดตรงต้นตาลนั่นเลยนะครับ แล้วก็เนื้อที่โดยรอบเนี่ยเป็นเนื้อที่เป็นที่นากว้างเลยนะครับไม่มีอย่างอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ถ้าจะจับจองที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชมก็คิดไว้เลยว่าจะทำอะไรนะครับอากาศดีนะครับ เนี่ยลมพัดฉิวๆเลยแล้วเป็นแปลงสุดท้ายเลยนะครับที่สำหรับในเวิร์กนี้ติดลำรางสาธารณะนะครับอยู่ตำบลดอนเจดีอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห่างดอนเจดีเนี่ย13 กิโลห่างตัวเมืองสุพรรณแค่26 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้14 ไร่ 2 งานเศษนะครับ เรื่องราคาเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูทางหน้าเพจนะครับสนใจก็ติดต่อทีมงานบอยเศรษฐีนคราชเข้ามาเยี่ยมชมกันดูก่อนไฟฟ้าประปาถึงนะครับเสียนิดเดียวเสียตรงถนนทางเข้ามันแคบเท่านั้นเอง
ใช่
ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ